สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเม่พี กกกอกนะคะ
กินอะไรใครจะซื้ออะไรซื้อเลย
สตรอเบอรี่ค่ะร้อยห้าสิบลูกใหญ่ลูกเล็กร้อยเดียวจ้ากล่องละร้อยเดียวโลหนึ่งร้อยห้าสิบบาทลูกเล็กไม่ใส่กล่องหวานเจี๊ยบรสชาติดีมาก อร่อยมากจ้า
บัวหิมะ
อร่อยมาก ลูกใหญ่หวานกรอบค่ะ
อ้าวชาวบ้านละพี่
จ๋า
อ๋อ
ร้อยเดียวเลยจ้ากินได้จ้ะขายร้อยยี่สิบวันนี้ลดเหลือร้อยเดียวเลยจ้ะ
ค่ะพี่ขาแบบต้นแปดสิบบาทจ้า
ข้างหลัง
แค่หมูมีนะคะคุณพี่ขาแหนมหมูส้มค่ะ
อืมมีแหนมหมูส้มด้วย
เลดิสเลดิสอะไรนะ
ชุนฉาย
เขากินน่ะ
ผักอีหยังเนี่ยปุ
อันนี้คืออะไรนะ
ผักปวย
แล้วก็กินอะไร กินใบ
ปวยเหลืองหรือปวยเหลง
ไม่รู้อะเรียกว่ากินใบเอา
เธอได้อะไรปาน
ลงมาจากรถจ้ะ
อืม
ขายอยู่ยี่สิบบาท
สตรอเบอรี่ทางโน้นอ่ะมีน้อยอ่ะ
อืม เยอะเลยเนี่ย
อ๋อเหรอ
เยอะเลย อืม โอ้โห ลูกมะระหวาน โอ้เขาเคยเพิ่งเคยเห็น
ลูกค้าห้าสิบบาทจ้ามาชิมก่อนกินได้หวานกรอบอร่อยห้าสิบบาทเอง
ค่ะ
ไปถึงบ้านพี่ก็แดงพอดีเลยค่ะพี่สาว ค่ะร้อยหกสิบจัมโบ้พิเศษอ่าร้อยหกสิบบาทจ้าขาย
เอาเอาลุง
ไปกันเลยไปเล่ามาเล่าไปเล่ามาเจอผัว
พวกฮะ
นี่กินอะไร
เนี่ย เขาบอกว่ามะละหวาน
ดูนะ
มะละหวานอร่อยนะผัดแม
เหรอ
ต้มจืดผัดใส่ไข่
ต้องเอาไปต้มก่อนเหรอ
กินดิบได้ไหมคะ
ดิบก็ได้ตำส้มตำได้ค่ะ
เหรอ
หวานอร่อย
เออ แต่เราแต่เราแถวเราไม่มีนะปาน
โอ้ยอยาก
เรามีแต่มะละขม
หาพันธุ์ไปปลูก
เออเธออยากได้พันธุ์เขาคงไม่มีพันธุ์ขายให้มั้ง
เอาไปชิมดูแล้วก็หาปลูกสั่งตามเน็ตมะละหวาน
อ๋อ เออโน
ชื่อภาษา
ซื้อหน่อยยี่สิบบาท
จ้าจ้า
โอ้โห
ซื้อที่จะเราไปลองชิมดูที่ไม่เคยกิน
แต่เรากว่าจะถึงนะเฮ้ย
ใช่ก็เราจะลองชิม
บอก
มันอยู่ได้นานนะเนี่ย
อ๋อ
นี่แหละมันสด เอ้าคอมเมนต์ไอ้นี่เราถ่ายคลิปนี่
อ้าวเธอ
อยู่ที่ไหนกันคะ
อยู่สกล
สกลนคร
มุกดาหารผู้แรกมากับลุงพลป้าแตน
เลยค่ะสามถุงห้าสิบบาท
ปะ
ห้องน้ำก่อน อืมอร่อยนะ
เออ
เคยกินอยู่
แอปเปิ้ลลูกเล็กก็มี
โอ้ยหมากอะไรนะบ้านเราเนี่ย
ฮะจัก
มาทงเทงจะมาทงเทง
หมากทงเทง
อ้าว
กินเป็นบ่หมากคนเทง
เอาเฮ้อเฮานะเฮามีคือทางเรามันไม่มี
เขาบอกว่าอร่อยนะ
อ๋อบอก
หวานเราเคยเห็นอยู่ในมันเน็ตมานะในบ้านเรา
แม่นบ่ป่านบ้านเรามีบ่
นี่ต้นอะไรน่ะ
แต่มัน
พันเนาะมันคนละ
แต่มันลูกเล็กๆอะของเราน่ะมันกินไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ใช่เนาะ
อืม โอ้ผักอุ้ยปานเฮ้ย
แม่พี่
ไปตกใจหมดเลย
ไปปลูกจะแล้ววันนี้
เอาเอาสิ มันปลูกได้ไหมล่ะ
ปลูกได้ อันนี้ไปจิ้มใส่ดินเลย
โอ้ปานเธอยกดูสิ เดี๋ยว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 ให้พี่เขาไปก่อน นี่นะ ยกตามๆหน่อยดิ
หอมอะไรญี่ปุ่นเหรอ
โอเค โอ้โอ้โห เฮ้ย มันใหญ่จริงนะ เออ
เอาไปปลูกเอาไปปลูกได้นะแม่พี่
เออ
สามพันห้าสิบเหรอ
เออปานเธอจะไปปลูกเหรอ
หรือเอาไหม
ไม่อะ ฉันเห็นห่างมาแล้วฉัน แต่มันน่าจะปลูกประดับนะเธอ
กินได้ไหมเหรอ กินได้
ปานเฮ้ยมืดมืดเอาไปปลูกที่โคกหนองนาไหม
ก็เห็นในญี่ปุ่นนะอยู่นี่
ฮะ
อะไรนี่
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
ไปเอาสิ
นะเสียบลงดินนี่
ฮะ
ใช่งอกวะล่ะ
เขาไปกินคือหอมเฮาธรรมดานี่บ่คือแล้วเขาไปผัดคะ
เอาไปปลูก
อ๋อเขาไปผัด เฮ้ยสปาน
ก็ได้นะใช้ต้นหอมเลยนี่แหละ
อ
เอาต้นไปเสียบืติดไหมครับนี่
ม
ติดติดมีไล่อยู่ติด
อ๋อ
มันไม่ยากอยู่อะ
เฮ้ย เออ
เหี่ยวก็เหี่ยวเขาจะลากจะเหี่ยว
เออรากมันไม่เหี่ยวหรอก
แต่จะเอาไปเพาะ จะเอาไปเพาะแล้วใครไปขอ
อ๋อ เออเดี๋ยวสปันไปไปเพาะ
หรือไม่รวมได้เหรอรวมได้นะสามอย่างห้าสิบบาทค่ะ
รวมอะไร รวมอะไรนะมาละอะไรนะ
ได้ทุกอย่างในร้านเลย
มาละอะไรนะ
ได้มาละหวานก็รวมได้
นี่นี่นี่มะละหวานนี่เธอเนี่ย เนี่ยเนี่ย
เอามาลองชิม
เออสปันจากลองชิมมะละหวาน
ไม่เคยกินอะ
เอามาละไปสองโลเนาะ
ไม่รู้เอาเอาสองอย่างนะให้เอาเป็นห้าสิบบาท
อ่าแล้วพี่อะไรอย่างนึงจานนี้สองโลหรือว่าอะไรอย่างนึง
ไม่ใช่ที่รวมมันห้าสิบบาทนะ
อ่า อันนี้แล้วแต่พี่ อันนี้ได้โลนึง แล้วก็พี่เอาไปอย่างนึงเดี๋ยวพี่จะเอานี้สองโล
อ๋อ
มาเดี๋ยวเอานี้ก็ได้
อ่า
ฉันนะฉันไม่อยากจะคิดเพราะว่าเราเราเดินทางไกลกันเยอะมากนะเธอ โอ้โห สกลนครมุกดาหารนะคะพี่
อยู่ได้อยู่ได้
เอาอยู่ได้ โอ
เพิ่มเพิ่ม้เพิ่มเอาเงินให้
ได้สามสิบบาทจ้ะ
เพิ่มอะเอาแบงค์ยี่สิบมา
อ่า
ช่วยครับ มันตลาดก็เลยเอาดู
อ๋อ มัน
เดี๋ยวพอห้าสิบบาท
มันประหลาด เฮ้ย ไม่ใช่ว่าอยากกินนะมันประหลาดนะ เออ แต่มีสิ่งที่ที่ตลาดแถวบ้านเราไม่มีเนาะ
โอ้ยหนูยี่สิบบาทเอง
เออปาน
พี่
แต่มันไกลเฮ้ย เออ น่ะ ดูดิกระหล่ำก็ยี่สิบบาทนะปาน
แม่พีหาซื้อไหนไม่ได้แล้วถ้าเป็นแต่บ้านเราก็ซื้อจะเป็นร้อยผุนนะ
เนาะ โอ้ย เนี่ย แต่ถ้าถ้าเป็นบ้านเราเราจะซื้ออยู่แต่นี้มันไกลเหลือเกิน
ผักแต่ละอันถูกมากเลยยี่สิบ
อ๋อโห
สามถุงห้าสิบบาทให้พี่ใส่ด้วยนะ
ปลาถุงบักเอฟ
ก็นั่นแหละยี่สิบบาท
ถุงบักเอฟ
ก็อยากให้อยู่ใกล้
ปาน มันถูกมาก
ถูกจริงๆค่ะพริกกะเหรี่ยง
เออ
แห้งจ้ะพี่แห้งพี่เก็บไว้ได้นานร้อยเดียว อันนี้ห้าสิบบาทถุงเล็ก
อืม
อุ้ยร้อยเดียวนะ
เฮ้ยถุงละร้อยนะเธอ
ร้อยเดียวถุงร้อยห้าสี่ร้อยเดียว
อืมเอาให้ถุงละห้าสิบบาทนะ
อ่าอันนี้ห้าสิบบาทถุงเล็ก
เออ
ถุงละห้าสิบเลย
อันนี้ห้าสิบบาทเลยสองอันนี้ร้อยเดียว
อืม
เราพ่อหมดพ่อคุณเจตาที่เทครัว
อุ้ยถ้ามีลูกชาย
โหป้าเมาแล้ว
ลุงช่วยช่วยค่อยซื้อหน่อยนะ
เออ
แม่พีซื้ออะไรฝากลูกสาวเร็ว
เฮ้ยแอนเธอซื้ออะไร
เพราะมันถูกใช่ไหม
มันถูก มันถูกจริง ๆ แล้วมันสวยด้วย
เหมาผักกัน เอ้าไม่เจอก็เหมาผักเหรอ
ต้องซื้อถังโฟมแล้วเนี่ย
อ๋อเหรอ โอ้ ซื้อบัวหิมะด้วยนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไร เอ่อ คิวเซแล้วนะวันนี้